ขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมงานเลี้ยงวันเกิดของฉันณตรงนี้ฉันขอประกาศสองเรื่องหนึ่งยกเลิกการมั่นหมายของลูกชายฉันกับเซินเยียนสองเธอจะมาเป็นลูกสะพ้ยในอนาคตแม่ผมบอกแล้วการแต่งงานของผมไม่ต้องไปยุ่งอีกอย่างเซินเยียนตะหากที่เป็นภรรยายกเลิกการมั่นไม่ได้มีความสุขอย่างที่ฉันคิดไว้เลย หานเอ,อ๋อลูกรู้ไหมว่าเธอเป็นใครนี่ฉันหานฉันอันอันไงคะพี่เคยบอกจะแต่งงานกับฉันพี่สื่อโทรคะ่ะตอนเด็กพี่เคยรับปากฉันว่าพี่จะปกป้องฉันไปตลอดชีวิตพี่ลืมแล้วเหรอสร้ยอยคอจี้หยกที่มีแค่ในตระกูลสนคนนี้ชื่ออันอันเธอคืออันอันเรอพี่ฉันหาน ฉันรอพี่มาตลอดเธอคืออันอันจริงๆเหรอเป็นฉันจริงๆงั้นเธอจำเรื่องตอนเด็กได้ไหมฉันจำได้หมดฉันช่วยไล่หมาดำตัวใหญ่พี่บอกว่าจะมอบชีวิตให้ฉันและจะแต่งงานกับฉันฉันรอพี่มาตลอดเลยที่ผ่านมาทำไมไม่มาหาฉันอ่อน้านี้ฉันไปต่างประเทศค,ค่ะพอกลับมาก็ให้พ่อช่วยสืบถึงได้รู้ที่แท้พี่สื่อโฮก็คือประธานห้ว ได้ยินว่าพี่มีคู่มั่นกลวัวพี่จะลืมฉันพี่ฉันหานพี่จะแต่งงานกับฉันใช่ไหมฉันรู้คุณปู่เป็นคนจัดการพี่แค่ยกเลิกก็พอแล้วพี่เฉันหานไ่ยกเลิกการมั่นเถอะนะแล้วพี่ก็มา,ามแต่งงานกับนะฉันขอโทษที่รบกวนฉันต่อได้เลยสัญญพี่เฉินหานอย่าไปนะ พี่หัวบอกว่าพี่ตามหาฉันมาตลอดพี่ชอบฉันมากใช่ไหมคะพี่ฉันหานพี่เยนในที่สุดก็หาพี่เจอสักทีมาหาฉันทําไมเรื่องเมื่อกี้ผมได้ยินแล้วพี่ไม่เป็นไรใช่ไหมพี่เยยนผมถามอะไรหน่อยได้ไหมถามเรื่องอะไรระหว่างพี่กับพี่หัวความสัมพันธ์สัญญาสามเดือนจริงเหรอก็ใช่นะสิก็หมายความว่า พี่ไม่เคยชอบพี่หัวมาก่อนสิฉันไม่เคยชอบพูอเฉันหานฉันกับเขาสัมพันธ์ในสัญญาแค่นั้นสัญเยนคำพูดเมื่อกี้พูดอีกครั้งสิสิ่งที่ฉันพูดไปแล้วฉันไม่ชอบพูดซ้ํำพี่เฉินหานฉันไม่คุ้นกับที่นี่พี่พาไปเดินเล่นหน่อย คุณเซินคะไม่ถือสาใช่ไหมพี่เซินเย็ยนผู้หญิงคนนี้เป็นใครทำไมถึงมีแต่กลิ่นแอปอ,อ้อผมจะอ้วกแล้วอ,อ,อตามสบายคะ่ะเซินเย็ยนเธอไม่ถือสาจริงๆเลยทำไมฉันต้องถือสาประธานพวให้ฉันเตือนความจํำไหมเมื่อกี้แม่คุณประกาศยกเลิกงานมั่นของเราสองคนไปแล้วอีกอย่างคุณได้เจออันอันที่คิดถึงตลอดแล้วนี่ พี่หัวในเมื่อพี่เจอคนรักแล้วก็อย่ามายุ่งกับพี่เหยียนอีกพี่เหยียนของเราทั้งสวยทั้งรวยมีคนตาดีตามจีตั้งเยอะพี่เฉินหานคะคุณสันทำเกินแล้วนะตั้งใจะให้เพื่อนของเธอว่าฉันแอบใส่นั่นเป็นที่ใส่ส่วนตัวของหลินเจอเกี่ยวกับสันเหยียนคนนั้นบอกว่าหัวเฉินหานเกลียดสันเหยียนนี่ทำไมาดูใส่ใจนะ หลางสาวคิดถึงปู่เรอปู่คะจี้หยกที่อยู่บนคอหนูไม่ได้มีแค่นาตะกูลเซิร์นหรอคะวันนี้หนูเห็นผู้หญิงคนหนึ่งมีจี้หยกเหมือนกับของหนูเลยได้จริงขอโทษนะคะคุณเซิร์นฉันไม่ได้ตั้งใจเก็บมันขึ้นมาคุณเซิร์นคะ ฉันบอกแล้วไงว่าไม่ได้ตั้งใจอีกอย่างคนที่ฐานะอย่างฉันเนี่ยจะมาช่วยเก็บของให้คนบ้านนอกไม่ได้หรอกคะ่ะฐานะอะไรฐาน่ายานอนาคตของเย่าเรื่อกรุปไงล่ะฮ <c oughs> ึคุณหัวเราะอะไรอ๋อคุณคงอิจฉาสินะคะถึงยังไงฐานะคนบ้านนอกอย่างคุณก็เข้าไปอยู่ในตระกูลหัวไม่ได้อีกอย่างพี่ฉันหานก็รับปากแล้วว่าจะแต่งงานกับฉัน สายตาของพ่อฉันหานแย่จริงๆฉันว่าคุณกินเงินไม่ถึงแล้วเที่ยวพูดว่าเปรี้ยวตอนนี้คุณก็ถอนมันกับพี่ฉันหาแล้วนี่นารู้แล้วก็รีบใส่หัวไปซะไม่งั้นอย่าหาว่าฉันไม่เกรงใจฉันจะคอยดูว่าคุณจะไม่เกรงใจยังไงคนบ้านนอกอย่างคุณฉันเกลียดคนที่ชี้หน้าฉันที่สุดปล่อยฉันนะปล่อยมือฉันเดี๋ยวนี้จะบอกอะไรให้นะปู่ฉันเป็นประธานของเยาวเรื่องกรุ๊ถ้าฉันบาดเจ็บ เขาไม่มาช่วยเธอแน่บอกหน่อยปู่คุณแซ่อะไรปู่ฉันเซินเจียนกวัวคุณแซ่เซินเหรอใช่คุณปู่มีหลานคนเดียวไม่ใช่เหรอ,อน,นังบ้าแกไปตายซะพี่เันหารนพี่สันหารนช่วยฉันด้วยออนอนออนอ้น พี่ฉันหานค่ะฉันยุ่งเพื่อจะไม่ได้เจอพี่อีกแล้วฉันกลัวมากเลยมันเกิดอะไรขึ้นเสนีย์ไปคนผลักหนูลงไปค่ะเขาจะฆ่าหนูอะไรนะหนูก็แค่อยากให้คุณเซนยอมรับเรื่องที่หนูกับพี่ฉันหานคบกันเขาไม่ยอมแถมยังผลักหนูลงไปอีกจิตใจเธอโหดร้ายกันไปแล้วขนาดที่ทำร้ายอันอันคุณเซนคะฉันกับพี่ฉันหานเรารักกันด้วยใจจริงถึงคุณจะมั่นกับเขาแล้วฉันก็ไม่มีทางยกคนที่ฉันรักให้คุณหรอก ฝีมือการแสดงดีมากพูดดำให้กลายเป็นข่าวได้พวกพาออกงานไม่ได้อย่างเธอบ้าดีจะฆ่าอันอันฮะหาเหรอ,อแกยังปกป้องฆาตรกรแบบนี้อีกเหรอแกเห็นไหมถ้าเรามาไม่ทันเวลาอันอันคงตายไปแล้วเรื่องยังไม่ได้ตรวจสอบเลยเดีย๋ยวต้องสุบตามใจสิพี่ฉันหานพี่ไม่เชื่อที่ฉันพูดหะะเหรอคะสเนียดเป็นคนผักฉันไม่มีทาง นี่คิดว่าฉันโกหกเหรอฉันจะตรวจสอบไปชัดเจนไม่ต้องตรวจสอบเสยียนั่ะแหละเป็นคนผลักฉันจะแจ้งตำรวจเขาจะให้เข้าแต่งจะแจ้งก็แจ้งมาดูกันว่าใครผลักใครกันแน่ฉันตรวจสอบมาแล้วระเบียงตรงนี้กล้องวงจรปิดถ่ายมาไม่ถึงต่อให้แจ้งตำรวจแค่ฉันยินกลานว่าเสนีย์เป็นคนผลักเขาก็ไม่รอดคุณบอกว่าคุณไม่ได้ผลักเขาไม่ได้ผลักมีหลักฐานอะไรพิสูจน์ไหมเขาก็ไม่มีหลักฐานนี่ แต่เขายืนยันว่าเป็นคุณเรื่องนี้เรากำลังตรวจสอบครับต่อจากนี้ให้ความร่วมมือด้วยให้ผ่าคำเสนาคุณกลับไปก่อนทิ้งซะเซินเยียนเธอกับพี่ชายฉันถอนม่านกันแล้วตอนนี้เรียกกับของเน่าๆพวกนี้แล้วใส่หัวอปกจัดตระกูลหัวเดี๋ยวนี้เก็บขึ้นมาของถูกๆพวกนี้ยังคิดว่าล้ำค่าเหรอ มันสร้อยเพืสร้ลผลงานดีไซนเนอร์แอนนี่ไม่ใช่เหรอมาอยู่ที่เธอได้ยังไงเธอมีมันได้ยังไงบนโลกนี้มีแค่เส้นเดียวอ๋อฉันรู้แล้วแหละนี่มันเป็นของปลอมน่ะสิท่าซื้อจากร้านเสริมสวยเรียนแบบเหมือนมากเลยนะใครบอกว่านี่เป็นของปลอมอะไรนะเธอหมายความว่านี่เป็นของจริงเหรอฉันเผลอเจอจริงๆเลย มันเป็นของปลอมที่จะหลอกใครกันทำไมให้เธอสักพันหยวนก็พอซื้อของถูกๆพวกนี้แล้วไม่พอไม่พอเหรอเสริญเยียนตอนนี้เธอเหมือนหมาตกน้ำอย่าได้คิดมันหลอกฉันเลยรู้ตัวหน่อยเก็บของนเน่าของเธอพวกนี้แล้วใส่หัวออกไปซะเอเอเลือกเอาว่าจะเอาของฉันไปไว้ที่เดิม หรือจะชดใช้ฉันสองเท่าจะพวกง่อยืนนิ่งอยู่ทำไมรีบมาจับมันซิเอ,อ้พวกแกมาตีฉันทำไมเนี่ยอ้อหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะฉันบอกให้หยุดไงพวกแกมันไร้ประโยชน์เซินยินทางที่ดีเธอควรเรียบรล่อยฉันไม่อย่างั้นฉันจะทำให้ตาแกที่อยู่บ้านนอกไม่ชีวิตลำบากทำของฉันสกรปรกยังไงก็ทำให้สะอาดอย่างนั้น เก็บสิสนเยียนเธอเกือบจะฆ่าอันอันยังไม่พอใจอีกตอนนี้ยังจะลงมือกับตระกูลหัวเธอคิดว่าเราไม่มีน้ำยาหรือไงคุณลุงคะก่อนประนามคนอื่นถามก่อนไหมเขาว่าหลานสาวลุงทำอะไรไม่ว่าเขาทำอะไรก็มีตระกูลหัวหนุนหลังเธอละเป็นตัวอะไรเซินเยียนเธอตายแน่แตระกูลหัวของเราไม่ใช่เธอจะรับมือได้ง่ายๆจับปูนเธอไว้ หนูใหญ่หมูแกเป็นใครว่าบุกตระกูลหัวหนูใหญ่รหหหญเรามารับคุณกลับค่ะคนหนูใหญ่เหรอเส้นเหยียนยีงบ้านนอกกล้าหาคนมายกขัน,นะตัวเองอีกเหรอถึงยังไงคุณยังเป็นคนบ้านนอกที่ไม่มีหน้ามีตาอโอ้ยหนูผู้หญิงแล้วคนลุงช่วยหนูด้วยเธอคี่จะทำอะไรกันแนะ่ ฟังไว้เลยนะไม่ว่าเธอจะใช้วิธีไหนก็อย่าคิดมาเราว่าที่นี่ประตูนี้ฉันก็ไม่อยากเข้าไปแล้วค่ะประตูนี้ฉันก็ไม่อยากเข้าไปแล้วค่ะไม่อยากแล้วมาก่อเรื่องทําไมเธอต้องจัดการเสื้อผ้าของฉันให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมทุกตัวฉันจะชดเชยให้สองเท่าก็ไม่บอกแต่แรกจะได้ไม่ต้องเจ็บตัวอย่างที่เป็นอยู่เสื้อผ้าพวกนี้ฉันใส่ไปไม่กี่ครั้งลเลโอเป็นคนออกแบบให้โดยเฉพาะชุดละหนึ่งแสนห้าชุด สร้อยคริสตัลห้าสิบล้านชดเชยสองเท่าก็หนึ่งร้อยล้านสญยญยนเธอมันพวกต้มตุนของพวกนี้รวมกันยังไม่ถึงพันหยวนเลยนี่เป็นรายการซื้อคุณดูให้ดีสิซื้อจริงจ่ายจริงของปลอมเป็นของปลอมทั้งนั้นสญยญยนเป็นคนจนจะมีบัญญาซื้อสร้อยข้อมือคริสตัลราคาห้าสิบล้านได้ยังไงขุาหนูใหญ่เป็นผู้กลุ่มอำนาจในเย่าร,รื้อลุก ยังจะเย่าเรื่องลูกอีกพวกเธอมันจอมต้มตุนทั้งนั้นฉันประเมินเธอต่ำเกินไปไม่ใช่แค่ร้ายกาจแต่ยังขี้อิจฉาด้วยตอนนี้ยังปั้นเรื่องโกหกเกือบทำให้อันอันต้องตายตอนนี้เขายังคิดจะเข้าไปทางที่อันอันอีกในท่านหัวฉันเป็นซีอของเย่าเรื่องรุก,กในอินเทอร์เนต็ตมีข้อมูลของฉันถ้าคุณไม่เชื่อตรวจสอบดูก็รู้ปไปไม่ได้ รูด่วนเรื่องเงินสดดีค่ะเป็นไ่ได้ยังไงเป็นไปไม่ได้นี่นี่มันเด็กโกหกทั้งนั้นอย่าชดใช้แล้วสินะงั้นให้ตำรวจจัดการเถอะไปกันเถอะลุงคะ่ะที่สัเย็ยนเู้เมื่อกี้เป็นเรื่องโกหกใช่ไหมเธอจะเป็นผู้ควบมนาฏเยาเรื่องกร่มได้ยังไงแล้วเส้นข้อมือนั่นจะถึงห้าสิบล้านได้ยังไงขอถามหารเออก่อนคุณหนุ่ยใหญ่เรื่องผลักเสือนอัน,นเป็นข่าวแล้วคะ่ะ แามมีคนใส่ไฟด้วยบอกว่าเซนอันอันกับผู้เฉินหารรักกันมานานแล้วคุณเป็นคนเลวอยากให้ฉันลบข่าวพวกนี้ไหมคะไม่ต้องฉันอยากจะดูว่าเซนอันอันมาจากไหนฉันสืบได้แล้วคุณหนูใหญ่เซนอันอันใกล้ชิตกับคุณมากฉันเหรอเธอเป็นลูกพี่ลูกน้องลูกของอารองและเป็นหลานสาวของคุณปูมฉันจำได้ว่าตอนเด็กๆอารองถูกไล่ไปต่างประเทศแล้ว อีกอย่างลูกสาวอารองชื่อส่วนเชียนไม่ใช่ส่วนอันอันน่เธอน่าจะเปลี่ยนชื่อแล้วดูท่าทางของเธอน่าจะจำฉันไม่ได้นะพวกคุณจากกันเร็วคุณก็จำไม่ได้ว่าเธอเป็นลูกพี่ลูกน้องฉันจำได้ว่าสอันอันไม่เคยโดนลักพาตัวตอนเป็นเด็กนิคุณหนูใหญ่พวกฉันอหารเขาชี้แจงด้วยตัวเองแล้ว บอกว่าไม่ได้ยกเลิกการมั่นคุณไม่ใช่คนเลวบอกว่ากำลังสืบเรื่องอุบัติเหตุอยู่ฮัลโหลคุณไปจากตระกูลห้ววแล้วเหรอเสญญียนเย็นผมไม่เคยรับปากเรื่องยกเลิกการมั่นตอนที่คุณเป็นคู่มั่นผมเราอยู่ด้วยกันมานานคุณไม่มีเยื่อใยให้ผมเลยคุณก็เจออันอันแล้วไม่ใช่เหรอเธอเป็นตัวปลอมอะไรนะ <G ül> คุณ <G ül> หนูใหญ่คะวบัง คุไไูเป็นอะไรไปได้ยินไหมพี่สือเถอไม่ต้องกลัวนะฉันจะปกป้องพี่เองรีบกินเดวจะแอบซ่อนเอาไว้นะพี่อย่าไปเถียงกับคนช่วยอีกนะัพวกเราต้องเชื่อฟังก่อนแล้วเราค่อยหาโอกาสนี้ออกไป อันอันพี่เจอกุญแจแล้วพี่จะพาเธอหนีสัญ,ญคุณเป็นอะไรได้ยินไหมสัญ,ญคุณได้ยินผมไหม,ม,มคุณฟื้นแล้วเหรอฉันหลับไปนานแค่ไหนครึ่งเดือนตอนนี้คุณรู้สึกเจ็บตรงไหนไหม ผมจะไปตามฉันเฮนฉันนึกออกแล้วล่ะนึกอะไรออกฉันจำเรื่องตอนเด็กของเราได้แล้วคุณคือพี่สือโถคุณปู่ลานรักไในที่สุดก็ฟื้นแล้วทำให้คุณปู่เป็นห่วงแล้วเฮ้ยไม่ต้องห่วงแล้วเขามา ขอโทษพี่สาวเร็วเข้าขอโทษค่ะฉันไม่รู้ว่าเราเป็นพี่น้องกันถ้าฉันรู้นะคงไม่ใส่ร้ายคุณหรอกใส่ร้ายอะไรฉันฉันไม่ควรใส่ร้ายว่าคุณผลักฉันเย็นเยยนเราเป็นครอบครัวเดียวกันถ้าอันอันรู้ว่าเธอเป็นลูกพี่ลูกน้องคงไม่มีทางใส่ร้ายเธอแบบนี้แน่นอนให้อภัยเขาเถอะคงไม่ใช่แค่ใส่ร้ายมั้งยังสวมรอยฐานะของฉันด้วยและต่อหน้าคู่มั่นของฉัน <c oughs> ทั้งหมดมันเป็นเรื่องเข้าใจผิดอันอันก็โดนหลอกใช้คนชื่อสวีหวานเอ๋มาหาอันอันให้เข้ามาแทนที่เธอสวีหวานเอ๋ใช่สวีหวานเอ๋เป็นคนสั่งฉันถึงได้ปลอมเป็นคุณเรื่องอุบัติเหตุด้วยสวีหวานเอ๋เป็นคนทำตอนนี้เขาได้รับโทษทางกฎหมายแล้วชีวิตที่เหลือคงได้อยู่แต่ในคุกสวีหวานเอ๋รู้เรื่องตอนเด็กของเราได้ยังไงไม่ใช่สวหวานเอ๋รู้หรอก ตอนเด็กหลานถูกลักพาตัวและเห็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับพ่อแม่จากนั้นมีใครขึ้นสูงคำพูดที่เพ้อออกมาอันอันไปได้ยินเขาเย็นเย็นอันอันยังเด็กไม่รู้เรื่องเธอเห็นกันหน้าอารองหน่อยได้ไหมยกโทษให้าตาด้วยเหรอตอนนี้ฉันจําเรื่องทุกอย่างได้แล้วเรามาคิดบัญชีเรื่องที่อารองค่าพ่อแม่ฉันดีไหมเย็นเย็นเรื่องนี้พูดแล้วไหลไม่ได้ พ่อแม่เธอตายเพราะอุบัติเหตุทางรถยนต์เธอจะมาโทษเรได้ยังไงมันไม่ใช่อ,อุบัติเหตุฉันได้ยินพวกอาโทรหาเข้าเองกับหูอาสั่งให้คนไปยุ่งกับผ้าเบลกรถอันอนั้นเธอจำผิดคนแล้วฉันไม่ได้จำผิดตอนนั้นฉันไขสูงฉันจะไปบอกคุณปู่แต่ฉันตกบันไดลงมาซะก่อนเยียนเยียนผ่านไปสิบกว่าปีแล้วเธอไม่มีหลักฐานอะไรเลยนี่เป็นการใส่ร้ายอารมชัดๆันผมมีหลักฐาน ข้อมูลติดสิบบนช่างซ่อมเมื่อสิบกว่าปีก่อนบันทึกร่องรอยการจัดการกับเปรกและข้อมูลการโอนเงินจะจเป็นไม่ได้ยังไงเปนักฐานป็นแกเองนั่นเลยพ่อเป็นเรื่องโกหกทั้งมั้ด้ไงพ่อคุณครับคุณต้องสงสัยคดีฆาตกรรมเชิญไปกับเราพปนให้โอกาสผมอีกครั้งนะครับหลานรับ ปูรู้สึกผิดต่อพ่อแม่ของหลานจริงๆปูก็เคยสงสัยอารองแต<ป>่ป,ปู่ข้หนูเพิ่งฟื้นตอนที่ความทรงจํากลับมาหนูก็เคยโทษคุณปู่แต่หนูก็รู้ว่าคนนั้นก็ลูกคนนี้ก็ลูกแถมไม่มีหลักฐานที่แน่ชัดว่าอารองทําให้พ่อแม่ของหนูตายได้ยังไงหลานรักหลานไม่โทษปู่ก็ดีแล้วดีหลานรัก จนหุ่มลุกขึ้นมาดูนี่เออครับยื่นมือออกมาตั้งแต่วันนี้ไปฉันยกย็นเย็นให้เธอต้องดูแลหลานท่านให้ดีถ้าทำไม่ดีกับหลานท่านจำไว้เลยนะคนแก่ๆอย่างฉันวางใจเธอค่ะฉันไม่ปล่อยเธอไว้นะ <c oughs> แน่ได้ยินใช่ไหมคุณปู่ไม่ต้องห่วงครับผมจะดีกับเธอ 그와 양으로 잡힌.